ผมช็อตจากการยืดผมด้วยน้ำยายืดผมควรแก้ไขและดูแลอย่างไรสำหรับเรื่องของผมช็อตนะคะ ก็คือภาวะที่เส้นผมเนี่ยเสียหายอย่างรุนแรงเลย หลังจากที่ผ่านสารเคมีค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการยืดผมนะคะ จะทำให้เส้นผมเนี่ยหยิกกรอบค่ะ แล้วก็แห้งกระด้างด้วย รวมถึงบางคนก็แตกหักหลุดร่วง โอ้โหแย่มากเลยนะคะ ซึ่งตรงจุดนี้ค่ะเกิดจากโปรตีนในเส้นผมถูกทำลายจนโครงสร้างผมเนี่ยมันไม่สามารถฟื้นฟูได้เองค่ะสำหรับแนวทางในการดูแลยังพอมีนะคะ ตามนี้เลยค่ะ หนึ่ง หยุดการใช้สารเคมีนะคะ แล้วก็ความร้อนค่ะ หลีกเลี่ยงการย้อมดัดหนีบหรือว่าไดร้อนก่อน สอง คอยเล็มปลายค่ะ คอยเล็มผมที่เสียนะคะ ตรงตรงปลายของเราอะค่ะ หมั่นเล็มผมส่วนปลายเพื่อป้องกันการแตกปลาย และก็ช่วยให้ผมสุขภาพดีขึ้น สาม บำรุงอย่างล้ำลึกค่ะ โดยใช้ทรีทเมนต์หรือว่าผลิตภัณฑ์บำรุงผมที่มีโปรตีนเช่นเคราตินนะคะ เพื่อเติมเต็มโครงสร้างผม แล้วก็ควรมาร์กผมค่ะ สัปดาห์ สองถึงสาม ครั้งค่ะ สี่ ค่ะ ใช้น้ำมันบำรุงผมนะคะ โดยเฉพาะเป็นน้ำมันอาร์แกน น้ำมันมะพร้าว หรือว่าโจโจบาจะช่วยเคลือบเส้นผมอีกด้วย และข้อ ห้า นะคะ เลือกใช้แชมพูที่เป็นสูตรอ่อนโยนค่ะ หลีกเลี่ยงแชมพูที่เป็นซัลเฟตนะคะ หรือแอลกอฮอล์ที่ทำให้ผมเนี่ยยิ่งแห้งมากขึ้น นอกจากนี้อย่าลืมดูแลโครงสร้างผมจากภายใน โดยการรับประทานอาหารกลุ่มโปรตีนนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพออีกด้วย รู้อย่างนี้แล้วลองนำไปใช้กันดูนะคะ